โคตรน่ากลัวเลย
สุดๆเลยเว้ยกลัวแม่งเอาแล้วแหละไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียกูว่าใช่ว่ะ
อันนี้คือห้องที่กูต้องมาเฮ้ยแมนกูว่าเข้าไปแล้วเล่นแน่ๆเลยอย่าเพิ่งเข้านะไอ้เหี้ยขอดูแมปก่อน
โอ้โตใช่เลย โอ้ลงจอดรถ
มันก็คือบ้านดีๆหลังหนึ่งเลยเว้ย
โอ้อันนี้เตียงนอน
หมี อันนี้น่าจะให้เราสำรวจอย่างเดียวเอาละแมนได้เวลาแล้วไอ้เหี้ยมันเปิดประตูอ้ารอแล้ว
โอ้ชี
เฮ้ยหมาก็มีเสียงเลย เฮ้ย มันน่ากลัวจนกูไม่กล้าทำเหี้ยอะไรเลยแมน ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย
มึงก็รอก่อนดี แต่ดาวเต็มห้องนะเฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้โห
ฮะ เฮ้ยเสียงอะไรแมน
อืม
คนน่ากลัวเลยเหี้ยกูไม่อยากมองออกไปข้างนอก
เฮ้ยมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเว้ยมึงเชื่อกูสิวะ
กูกลัวไอ้เหี้ย มันมืดมืดอะมืดมืดกว่าอนาคตกูอีกไอ้เหี้ยแบบเปิดประตู
กูสามารถเดินออก
มองออกไปไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
ไปได้ด้วย
เฮ้ยแมน อย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
ตีสองแล้วเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
กูหลอนเสียงนาฬิกาดิ
ไอ้โต้งมึงมาลองมานี่ดิวะ
ไปไหน
มึงลองมานี่ดิมึงลองกด R ค้างดู
ไหน เฮ้ย โอ้
ของแท้เลยมึงเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัวอะไรเลยอะ
ตรงไหน
บนเตียงบนเตียงเมื่อกี้มีตัวบนเตียง
หมีดิเฮ้ยแมนถ้าเกิดว่าเราปิดประตูอย่างเงี้ยค้างไว้อะทั้งสองด้านจะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
โอ้นี่ไงโต้งดูมีหมีด้วยมีหมีด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ไฟกระพริบเหี้ยอะไรวะ เสียงเดินแป๊บนึงกูได้ยินเสียงเดิน
ไอ้โต้ปลายเตียงเรามีหมีสองตัวละ
โอ้โอเค
ที่บอกกูพังแน่เลยวะ
ไอ้เหี้ยแมนมาพังเหี้ยอะไรตอนนี้
เฮ้ย โอ้มีบอนนี่ด้วยวะ
มาด้วยเหรอ
เออมาละ
มึงปิดประตูไปยังวะเมื่อกี้
กูกดอะไรไม่ได้อีกอะ
ไม่นะแมนเฮ้ยแมนมา
เมื่อกี้บอนนี่มันเดินมาตรงนี้ถ้าเดินไม่โคตรตลกถ้าแบบถ้าเดินกลับไป
กูปิดประตูอย่างเดียวเลยโคตรกลัวเลยเสียงนาฬิกาดังไม่หยุดเลยเหี้ยกูปิดประตูยัน6 โมงเช้าแม่งเลย
โต้กดให้หน่อยปลายเตียงอะกดไม่ได้
เฮ้ยเย่เย่
โอ้ยง่ายดายจริงๆหึ
โอ้รอแล้ว อะไรวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเวลามานับเหี้ยอะไรเนี่ยคือเหี้ยอะไรอะอะไรวะต้องยืนตรงนี้เหรอเฮ้ยเดินไม่ได้
ไม่ให้เราทำอะไร ไม่รู้อะ
เฮ้ยแมนลองดับไฟดิทำไมต้องรอมาเดินเหรอ
ไม่รู้อะ
ลองปิดไฟดิเผื่อมันจะเดินลองดับไฟไปดิ
เยส ดิโก้ดิโก้ดิโก้
ลองดับไฟไว้ก่อน เฮ้ยแมนลองดับไฟดิเผื่อมันจะเดินดับยาวๆหน่อย มันก็อยู่ที่เดิมนี่หว่ามันให้กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> นั่นสิ
ทำไมอ่ะต้องให้มันมาอยู่ตรงนี้เหรอ
มั้งไม่รู้อะ
หรอ
ไม่รู้
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย
อ้าว ไอ้เหี้ยโดนหลอกนี่หว่า
ไอ้เหี้ยใจเกือบวายเลยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมาอย่างงี้ไงไอ้สัตว์ แม่งเล่นกับจิตใจกูไอ้เหี้ย
อืม ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมง2
นี่เนี่ย
ตัวแล้ว ไอ้โต้มึงดูเงียบๆแล้ววันนี้
กูกลัวอยู่ไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรวะเสียงเดินมาจากไหนวะ
โคตรโกงเลยของกู
ทำไมวะ
กูแค่เปิดไฟค้างไว้หรอมันเดินมาแล้วเดี๋ยวมันก็กลับไม่เห็นจะน่ากลัวเลย
ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้เลยไม่มันอาจจะล้อหลอกกูอยู่นะเวลามันโผล่มามันอาจจะดิฟมาหากูเลยก็ได้นะ
ทำไมฝั่งกูมันเงียบจังวะ
มันจะอยู่หน้าบ้างเอ้ยมันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอทีมเกมบั๊กปะเนี่ยไม่เห็นมีอะไรเลย
เสียงเดินมันมาจากไหนเยอะแยะวะไอ้เหี้ย
left control ไม่ได้อีกแล้ว
กูเอง
เราเคยเช็คตู้บ้างยังวะ
เคยแล้ว
มีตัวซะด้วย
ตัวอะไรอะ
เฮ้ยฮะไม่รู้อะตัวอะไรก็ไม่รู้
ตุ๊กตา
ไม่รู้มันไม่รู้จักอะหน้าตาคล้ายๆฟ็อกซี่อะ
ก็น่าจะฟ็อกซี่อะไรไอ้เหี้ยถ้าเกิดว่ากูปิดประตูค้างไว้ตลอดไปกูจะเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ
มึงก็ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยโต้กดหน่อย left control
มันขยันมาจัง เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยปิดประตูไม่ทัน ไอ้กูเผลอไปแป๊บเดียวเองไอ้เหี้ย กูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเมื่อกี้โอ้ไอ้เหี้ยแม่เมื่อกี้มันเดินกันเต็มบ้านเลยเหี้ยเผลอแดกเลย เฮ้ย
มันลง
เออมึงล้มกันวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยแมนเพิ่งกูไม่ได้ปิดเสียงไอ้สัตว์กูเปิดเบาเกินกูจะเปิดเสียงให้หูกูอื้อไปเลยไอ้เหี้ยกูต้องได้ยินเหี้ยอะไรบ้างแหละกูเอาจริงละ
มาเลยแป๊บเดียวก็มาเลย
บอนนี่นะ
หมายถึงไอ้ตัวบนเตียงอะ
อ๋อเสียงเดินเหี้ยอะไรวะเสียงเดินอย่างหนักอะไอ้สัตว์
เฮ้ย left control ไม่ได้อีกแล้วไอ้โต้
กูเอง ไอ้เหี้ย
นี่ไอ้โต้
ก็เปิดแง้มไปแล้วก็เจอเลยเหี้ย กูไม่ไหวละบ้าเกมกูบ้าเกมเลยดีกว่าไอ้เหี้ย มาละมันเข้าบ้านมาละ คือมันเดินมาไว้เหี้ยเลยเว้ย
ใช่กูรู้ว่ามันเดินมาไวเพราะกูเคยเห็นตอนมันเดินกำลังเดินมาแล้วกูก็ปิดประตูอัดหน้ามัน
รู้ว่ากูต้องฟังเสียงมาก่อน เพราะขั้นนี้ซีเรียสเลยเกมนี้ไอ้เหี้ย
กู left control ไม่ได้อีกแล้วโต้ left control ให้หน่อย
ถ้ามันมาแบบเมื่อกี้อีกอะไม่รู้กูปิดประตูก่อนเลยไอ้เหี้ยกูไม่รู้เหี้ยอะไรเลยอะ
กูก็ left control ให้กู
เสียงมึงไม่ต้อง left control ดิมึงก็กดคลิกตรงกลางนั้นได้ปะ
กดที่ไม่ได้เหมือนกันกูกดอะไรไม่ได้
อ้าวไอ้เหี้ยนั่นคือกูไม่ไล่หมีเหรอไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วกูกดอะไรไม่ได้เลย